รอมานรอฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับมากับรอยยิ้ม นะครับเพราะว่าพี่น้องบริจาคกันมาอย่างมากมายนะฮะด้านนอกก็แจ้งมาเมื่อกี้นี้พี่น้องบางคนบอกว่าไม่บอกตัวเลขแต่ว่าให้โทรศัพท์กลับไปวันพรุ่งนี้พอได้บัญชีแล้วเขาจะโอนเข้ามานะฮะก็จะกันรอทุกๆสายนะครับที่จะบริจาคเข้ามาเพื่อที่จะร่วมกันสร้างหนัง นะครับของเพื่อ อะไรนะให้พี่น้องต่างศาสนิกรวมถึงพี่น้องที่เป็นมุสลิมเองนะครับเข้าใจแล้วก็ได้รับรู้จริยวัตรอันดีงามความประเสริฐของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราหนังเรื่องนี้นะครับอยากจะประชาสัมพันธ์กันเยอะนิดนึงเพราะเป็นหนังประวัติศาสตร์นะครับเราสร้างเนี่ย ด้วยมืออาชีพนะครับทำให้เหมือนกับที่ฮอลลีวูดทำเลยนะครับ แบบนั้นเลยนะครับก็ที่นั่งประชุมกันมานะครับทางผู้กำกับเขายินดีแล้วก็เป็นผู้กำกับที่มีฝีมือในการทำงานเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มาขอไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยนาม
ครับ เขาเรียกว่าสายใครสายมันสายใครสายมันทางใครทางมัน
ครับแล้วเขาจะมาทำให้นะครับก็น่ารักมากแล้วบอกว่าผมไม่เอาค่าแรง แต่มันแน่นอนในการถ่ายทำหนังเรื่องนึงเนี่ย มันค่าใช้จ่ายสูงมากเพราะต้องไปถ่ายทำต่างประเทศประเทศไทยก็ไม่มีทะเลทรายนะก็ไม่มีอูฐถ้าไปอูฐจะไปถ่ายที่ซาฟารีเวิลด์นี้มันก็คงไม่ได้นะ
อ๋อค่าใช้จ่ายมันต้อง
feel นะอาจารย์
มันอูฐเป็นสองตัวแล้วอูฐแบบอูฐเป็นโรคอ่ะ มันไม่ได้นะครับ
นับเลยเหรอว่ากี่ตัวอันนี้ก็จะไปต้องไปถ่ายทำแล้วก็คิดดูนะพี่น้องเป็นภาษาไทยถ่ายทำมาเนี่ยสามารถที่จะพากย์ลงเสียงเป็นหลายๆภาษาแล้วเป็นการทำหนังนบีจากประเทศที่มีประชากรมุสลิมเขาเรียกเป็นส่วนเป็นประชากรรอง เหมือนกับการที่พวกเราช่วยเหลือกันมาในเรื่องของพี่น้องโรฮิงญาเป็นข่าวดังไปทั่วโลกแล้วทราบหรือเปล่าครับว่าความที่พี่น้องไทยมุสลิมเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องโรฮิงญา เป็นข่าวดังไปแล้วที่เรามีเงินมากช่วยเหลือมากที่สุดในโลกนะครับสำหรับองค์กร NGO ที่ทำ
ครับ
แล้วก็เช่นกันผมเชื่อว่าสำหรับหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมใช้คำว่าหนังแล้วกันพี่น้องคงรู้ดีนะครับเป็นภาพยนตร์ที่จะทำเกี่ยวกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราชีวประวัติของท่านจริยวัตรของท่านความสวยงามความที่ว่าทำไม เราถึงได้รักท่านนบีมากกันขนาดนี้ นะครับจะเป็นประวัติศาสตร์ที่พี่น้องจะมีส่วนร่วมหรือเปล่าถ้าพี่น้องอยากมีส่วนร่วมโทรศัพท์เข้ามาครับบริจาคให้กับ โครงการนี้นะครับแล้วก็มาร่วมทำภาพยนตร์เรื่องนี้ร่วมกันเป็นซอดาเกาะห์ยาริยะห์สืบต่อไปครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ ผมก็รับหน้าที่มาพูดนะครับและอินชาอัลลอฮ์ผมก็จะต้องไปบอกคนที่บ้านของผม เด็กๆรวมถึงตัวผมเองนะฮะให้อย่างน้อยผมต้องมีส่วนร่วมกับภารกิจในครั้งนี้ครับ จากนราธิวาสบอกว่าตอนนี้อายุ28ปีแล้ว
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
เขาก็บอกตอนนี้นะฮะ
แสดงว่าปีที่แล้ว27
อินชาอัลลอฮ์เป็นไปได้ ปีหน้าล่ะ
29
ปีต่อไปล่ะอาจารย์
30
ปีถัดไปอีกปีนึง
อ๋อพี่น้องก็คำนวณได้ครับ
ครับผมครับผมคือแกคำนวณได้ตั้งแต่ว่าปีที่แล้วแก27แต่คนที่บ้านบอกว่ายังทำไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้
เพราะยังไม่ได้ทำอะกีกอฮ์
<laughs>
อยากจะทราบว่าต้องทำยังไงดีล่ะเนี่ย
อันแรกนะตอนแรกทำไม่ทำอะไรนะ
คืออายุ28เข้าไปแล้วเขาจะทำกุรบาน
แล้วก็ ยังทำไม่ได้ก็
แต่ว่า เขาทำไม่ได้หรอกเพราะตอนที่เขาเกิดมาเนี่ยพ่อแม่ไม่ทำอะกีกอฮ์
นี่นะพี่น้องต้องชูโกต่ออัลเลาะห์การที่เรามีดาวเทียมนะ เพราะว่าความเข้าใจคลาดเคลื่อนอย่างนี้มีเยอะมากในตามที่ต่างๆแล้วมันอยู่ในเหลือบไหนหลืบไหนมุมไหนของโลกดุนยานี้เราก็ไม่รู้แต่นี่คือหนึ่งที่สะท้อนมาก็คือว่า
ครับ
ไอ้ความเชื่อผิดๆหรือความเข้าใจผิดๆนะครับประเด็นแรกเริ่มเลยเนี่ยถ้าบอกว่าทำกุรบัตไม่ได้เพราะเนื่องจากว่ายังไม่ทำอะกีกอฮ์
ครับ
นั่นเท่ากับว่าอะกีกอฮ์เป็นวาญิบ ถูกไหมเป็นเงื่อนไขเลย ซึ่งไม่ใช่ อะกีกอฮ์เป็นสุนนะมุอักกะดะไม่ทำก็ไม่มีปัญหาแต่ประการใดอีกทั้งกุรบันก็เป็นสุนนะมุอักกะดะ ยกเว้นจะเป็นวาญิบได้ก็ต่อเมื่อเราไปบนบาน
ครับผม
นะครับ ฉะนั้นเอาเป็นว่าทำกุรบันได้ครับแม้ว่าไม่ได้ทำอะกีกอฮ์ก็ตาม
ครับผม พี่น้องสกอมหนึ่งบอกว่าอยากให้ทาง White Channel ทำหนังสือเกี่ยวกับการรับบริจาค นะเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้นำไปใช้อ้างอิงในการขอรับบริจาค
แนวแบบไหนนะครับหนังสือรับบริจาค
หนังสือยืนยันว่าเราจะบริจาคจากมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ
เนี่ย อันนี้แหละเรื่องของภาษาจริงๆเพราะว่าอาจจะมีการโกหกพกลมกันได้กองหรือไปปลอมตัว
ครับผม ใช่
ไปปลอมไปเสียบ นะฉะนั้นก็ ให้ทำนะครับก็อินชาอัลลอฮ์ก็ต้องฝากคุณฮุเซนนะครับช่วยพิจารณาด้วย
ครับผม ครับผมผู้ชายอบอุ่นมาแล้ว
เพราะ
รู้สึกห้องนี้ร้อนขึ้นเลยนะอาจารย์นะ
คือนี่แกก็อยู่หลังเรานะไม่เป็นไร
ครับผมไม่เป็นไร
ต้องนั่งรอไปอีกนะครับ
นะครับ แกมากดดันเท่านั้นเอง
ไม่เป็นไรครับเราก็ไม่ออกนะ <laughs> คือ
อาจารย์มูฮัมหมัดฟาวซีเยนะ
ครับ ก็เมื่อวานได้สนทนากัน
ก็ ไม่ว่าจะรายการไหนวันนี้อาจารย์ก็ต้องมาพูดถึงเรื่องนี้อยู่ดี
เดี๋ยววันนี้ ใช่ใช่ก็
นะครับ
เดี๋ยวแกก็จะกระแจะนายู
พูดเป็นภาษามาลายู
ภาษามาอยู่
ครับผมดังไปแล้วนะฮะรายการนี้
ดังมาแล้ว
นะครับ โอเค อาจารย์พี่น้องเราถามมาทาง Facebook บอกว่าอาจารย์มูริดบังฮุเซนมีคำถามบอกว่าโทษของการบิดอะห์คืออะไรการทำบิดอะห์
คุลูบิดาตินดาลาละวะคุลูดาลาละตินฟินนานี่แหละชัดเลยนะครับหะดีษซอฮีฮ์นะครับ ทุกบิดานั้นทำก็คือความหลงผิดและทุกความหลงผิดนั้นจะอยู่ในไฟนรก ครับ
นะครับอ้าว อันนี้เป็นคำถามที่อาจารย์มูริดก็คงจะชอบไปนะครับจากคุณ ลีซองฮุน
โอ้โห
โอ้โห
ของผมของกับผมเลย
ครับ
ยืนยังเซ ผมเนี่ยยืนยังเซ
ผมต้องหาด้วยใช่ไหม
ต้องหาโอ้พี่น้องก็หายหมดแล้วอ๋อเหรอความรู้สึกช้ามาก
โอ้ ผมก็กำลังเครียดๆอยู่ว่าเอ๊ะมันมุกเลยยืนยังเซนึกว่าแกคือช่วงนี้ผมรู้ว่าอาจารย์สุขภาพไม่ค่อยดีก็นึกว่าแกอาจารย์แย่จริงๆ
อ๋อ
ไม่ใช่
อันนี้ชื่ออันนี้ชื่อไต้
ชื่อเกาหลี
เกาหลีครับยืนยังเซ
ครับผมนะฮะ
แต่จะเปลี่ยนละ
แม้ว่า แต่หน้าตาอาจารย์ก็ไปทางเกาหลีจริงๆนะครับผม
ครับนะ จะเปลี่ยนเป็นนั่งยองๆแล้ว
ยองยอง ยองยองคุกอะไรประมาณนี้นะเกาหลี อ้าวสลามอะลัยกุมอาจารย์มุริดบังฮุเซนทีมงานทุกท่านอาจารย์มุริดบังฮุเซนและทุกคนสบายดีนะครับ
สลามมุสลามตุลครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
หลังจากเดินจากตานี ทำไมมาอย่างเงี้ยหลังจากเดินจากตานี ตัวจริงอาจารย์มุริด ดูดีกว่าในทีวีเยอะเลย สำหรับบังฮุเซนก็ดูดีเช่นกันแต่ไม่ได้เข้าไปทักทายเห็นกำลังยุ่งๆอยู่ชาล้อไว้เจอกัน คำถาม เอามีเป็นปลอก่อน บางฮุเซนดูดีจริงครับแต่อาจารย์มุริดผมล้อเล่น
อันนี้ปลอเองใช่ไหม
ไม่ปลอเอง
โอ้โหพี่น้องก็ จะได้รู้ไงว่าคนที่อิจฉาริษยามายารัศมีเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผมครับยอมรับครับหมั่นไส้จริงๆนะครับ
ว่าไปครับก็ไม่เป็นไรครับชีวิตผมก็โดนแบบนี้มาเยอะแล้วจะโดนอีกสักคนหนึ่งก็ไม่เป็นไร
นราธิวาส ครับผม ครับผมได้ทีก็จะสร้าง เขาเรียกว่าความน่าสงสารเพิ่มขึ้นมาก็ผมก็ต้องทำหน้าที่เป็นสะพานให้ นราธิวาสนะบอกว่า ถ้าหากมีไว้ออนทัวร์วันนี้ผมมีของคำถาม
ได้
ไม่ตอบครับคำถามแรกไม่อยากพูดถึงนะครับจะถามคำถามที่สองการจ่ายสกาดเราต้องเทียบมูลค่ากับราคาทองแท่งหรือทองรูปพรรณเนื่องจากว่าราคาทองแท่งมีราคาแพงกว่า
ครับคำถามสอง
ขอโทษเนื่องจากราคาทองรูปพรรณมีราคาแพงกว่าราคาทองแท่ง
ก็คือเป็นราคาทองทั่วๆไปครับที่เขาใช้กันอยู่
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็ใช้กันทองรูปพรรณใช้ทองรูปพรรณ
ครับ ครับ ส่วนพี่น้องถามมาเรื่องกลุ่มเรื่องอะไรเนี่ยขออนุญาตนะครับผม
อ๋ออันนี้ละไว้ครับ
ขอละไว้เถอะนะฮะอย่าเพิ่งไป
ครับ ไปเข้าไปในหาเช็ค Google มันก็รู้หมด
ครับผม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนบีเราโดน
โดนถล่มแล้ว
ถล่มอยู่นะครับ
ไม่เหมาะ
เรื่องนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องลีซองฮุนเนี่ย ไม่ได้มีเจตนาอะไรหรอกแต่ว่ามันเป็น สิ่งที่ เขาอยากพูดกันก็ปล่อยเขาพูดกันไปไม่ต้องไปอยากรู้กับเขาเลยเชื่อผมนะ
ละไว้ไปละครับ
อาจารย์ เราจะเลี้ยงไส้เดือนได้ไหม แล้วจะเอาไส้เดือนให้ปลาดุกกินทำได้ไหม
ก็ต้องดูก่อนว่าไส้เดือนเป็นข้อห้ามหรือเปล่า
มีไหมอ่ะ
มีอยู่ในข้อห้ามของหลักการหรือเปล่า
ครับ
ไส้เดือนกินได้ไหมไส้เดือนมีข้อห้ามไม่มีเมื่อไปดูแล้วมันไม่มีเงื่อนไข เอ๊ะว่าไส้เดือนห้ามกิน เมื่อไม่ห้ามกินก็ขายได้เลี้ยงได้นะครับ
ครับผม
ครับผม
เราเอาไปให้ปลาดุกกินได้ไหม
ก็ไม่เป็นไรครับเพราะมันของมัน
ครับผม
ไม่มีข้อห้ามทางศาสนานะครับอันนี้โดยพื้นฐานแล้วก็ถามว่าถ้าหากว่ามันเป็นอันตรายต่อร่างกายไหม
ครับผม อืม
หมายถึงว่าต่อ เมื่อต่อสัตว์ที่กินต่อไปไหม อย่างมันไม่เป็นนายิสก็จบละประเด็นหนึ่งนะครับแต่ถ้ามันเป็นนายิสก็ให้ไม่ได้แต่เมื่อมันไม่มีหลักฐานหรือไม่มีอุลามะคนไหนมาชี้ชัดว่าไส้เดือนห้ามกินไส้เดือนเป็นนายิสก็ถือว่าจบก็คือผ่าน
อืม ครับอาจารย์ ตอนนี้เรามี Facebook ด้วยนะ Facebook ท่านถามอิสลามตอบ
ใครมี Facebook เลย มีเมื่อไหร่เนี่ย
เอ้า เนี่ยคุณโปรดิวเซอร์ทำไว้ให้
เหรออ๋อ
facebook.com/muslimqa
เหรอนี่เพิ่งมีเหรอเนี่ย
เพิ่งมี
เพิ่งมีโอ้แกก็มาหน้าเหมือนกันนะ
มาละมานีชูใจปิติวีระ
เราตรงนะ
เจ้านิน
มีเจ้านินด้วย
เจ้าโต
เจ้าโตและนัสรูดินครับ
เจ้าเพชร ม้าชื่ออะไรนะอ๋อพอละ
พอละ ครับครับผม คือพี่น้องก็จะรู้เลยว่าอายุเท่าไหร่เลยครับ
ครับผม
ว่าปัจจุบันมานีมาลิอะไรเขาไม่มีละเขาไม่มีแล้วครับเขามีแต่ปีเตอร์โรเบิร์ต
ไม่มีแล้วเหรออาจารย์ อ๋อเหรอ โอ้โห
จอร์จอะไร
มิน่าล่ะอาจารย์มฤต ถึงได้
ต่อ
ก็อัลฮัมดุลิลละครับพี่น้องเข้าไปนะครับ www.facebook.com/muslimqa ถามมาในนั้นก็ได้
ครับ ได้หมด
อย่าถามหลายที่เลยครับผม
มันก็มึนอยู่
มึนแล้วนะครับ
นี่นะครับของ muri.com ก็มหาศาลนะคำถาม
ม หาศาลนะไกลไหมมหาศาลเนี่ย
เดี๋ยวจะเฉลี่ยให้นะครับ
ต่อไปครับอาจารย์ครับ
ว่าไป เฉลี่ยให้นะครับ
จากอัชชารีมาเลเซีย สลามุอะลัยกุมทั้งสองท่านครับ
มุสลามครับ
ขอแซวนิดนึง
ได้ครับ
คือแค่เปิดมาเจอหน้าทั้งสองท่านก็ขำแล้วครับ
อ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
คือผมควรจะภูมิใจไหม ภูมิใจดีไหมอาจารย์
ก็คืองี้เรานบีบอกว่าการยิ้มเนี่ยเป็นซอดาเกาะห์
ครับผม
เวลาเจอใครให้ยิ้ม
แต่เขาขำนะ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะขำหนึ่งครั้งอายุยืนเป็น1 ปี
อันนี้ไม่ใช่หะดีษ
ไม่ใช่ดี
ไม่ใช่กุรอาน
ขำ2 ครั้งอายุยืน2 ปีถ้าขำทั้งวัน
ครับ บ้า
ศรีธัญญาครับ
ครับผมนะฮะ อ่ะต่อนะอาจารย์นะ ทำให้ใครเครียดหลังอ่านหนังสือมาได้เป็นอย่างดี
อะไร
มีคำถามอันนี้เขาบอกว่าเปิดมาเจอทั้งสองท่านก็ขำแล้วทำให้ใครเครียด
อ๋อ ทำได้เห็นไหมก็มีประโยชน์แล้ว พี่น้องอ่านหนังสือมาเครียด
นะครับ ผมเชื่อว่ามีประโยชน์แต่ผมอยากรู้ว่าผมควรจะภูมิใจไหม
ต้องภูมิใจเป็นเกียรติยศของวงตระกูลโมมินมากนะ
ต้องภูมิใจนะครับ ครับผมครับผมกลับไปบ้านเนี่ยผมก็ คือเขาเริ่มไม่คบผมแล้ว ก็บอกเอากลับจากคาเฟ่แล้วเหรอคุณ ครับผม
คือรายการเดี๋ยวพอกระแจะนายอยู่เขาก็จะเครียดนะ
ครับผม
ใช่ไหม ก่อนนี้ก็ ยิ้มไปก่อนแต่พอกระแจะนายอยู่เราก็ต้องเข้มขึงหน่อย
ไม่อาจารย์กอซีแกออกจะเสียงนุ่ม ผู้ชายอบอุ่น
โอบุญ
นะครับ เรียกว่ากอดไม่รอบอ่ะ อบอุ่นมาก
นั่นแหละ นะครับคือเรียกคนคาดไม่ถึง
ครับผม ก็โดนเล่นซะยับเลยนะอาจารย์ไม่อยู่เราก็ใส่เลยนะครับ อ้าว
คาดไม่ถึงจริง
จะบอกว่ามีคำถามในห้องละหมาดเล็กๆอย่างที่มาเลเซียนี่เขาเรียกว่าสุเหร่า คือจะมีสุเหร่าอยู่ทุกตึกเลย ทีนี้หากจะมียามาอะห์ละหมาดหลังจากกลุ่มแรกอันเนี้ยสามารถร่วมกับเขาได้ไหมเหมือนกับกรณีมัสยิด ที่ไม่มีละหมาดยามาอะห์หลังจากละหมาดซ้อนกันเนี่ยนะ
ซ้อนจะมา ครับพี่น้องถามมามีความรู้
รบกวน บังมูริสตอบด้วย
พี่น้องที่ถามมาเนี่ย
จะต้องอยู่อีก2 ปี
พี่น้องถามมาพี่น้องมีความรู้ แล้วก็อยากได้ข้อมูลที่แท้จริงผมเคยเข้าไปย่องๆเข้าไปในมาเลเซีย
ครับผม โอ้โหภูมิใจไปเมืองนอกมาว่างั้น
ก็ปรากฏว่าเขาเขียนซูเรา ไปเมืองนอกเขาเขียนว่าซูเรา
ไอ้
เป็นภาษาอาหรับที่เป็นของคือเขาเรียกภาษามลายูอ่ะคือภาษาอาหรับ แต่ว่าเป็นอ่านแบบมลายู สารูมีก็คือใช้ภาษาอังกฤษแทน ก็ คนมุสลิมมาเลเซียถือว่าสุดยอดมากนะที่สามารถจะ
ก็ต้องออกดอกครับ
ต้องออกดอก
ครับผม
หรือว่าก็แล้วแต่จะออกไม่ทั้งที่ออกผลมากก็ได้นะ เลยลืมเลย สุเหร่าผมไปดูสุเหร่าเนี่ยไม่ใช่มัสยิด
ครับผม
เมื่อไม่ใช่มัสยิดเหมือนกับที่สาหร่าย
ครับผม
นั่นไงเรียกมุสลิลาบ้านเราเรียกมุสลิลาแต่ที่มาเลเซียเขาเรียกสุเหร่า
อืม อืม
ก็ถือว่าไม่ใช่ยามะไม่เกี่ยวนะครับไม่ใช่เงื่อนไข
ครับผม ครับผม นะฮะ
ซ้อนได้ยามะซ้อนได้ไม่เป็นไร
นะครับ นะฮะวันนี้มีแขกมาเยี่ยมรายการเราเยอะเลยนะครับแล้วก็มากดดันให้เรารีบๆจบนะครับเราก็เข้าใจ
อ๋อวันนี้ประชุม
จากกทมบอกว่ามีผู้หญิงมาบอกว่า เอาใหม่นะมีผู้หญิงมาบอกว่าสามีเนี่ยไปนอนกับเขา สามีเราเนี่ยมาไปนอนกับเขา
อ๋อเป็นนอนกับผู้หญิงคนนี้
แล้วจะให้สามีเตาบะเพราะสามีบอกว่าไม่เคยไปยุ่งแล้วจะเตาบะยังไงล่ะ จะทำยังไงดี
อ๋ออย่างนี้อันนี้ไม่ยาก ถ้าอย่างนี้เขาเรียกมีการกล่าวหา
ครับ
ฝ่ายชายเขาก็ไม่รับ
ครับ
ก็พิสูจน์ครับ
ครับ
ถ้าไม่มีพยานก็จบวัสลาม
ต้องกี่คน
4 คนครับ
โอ้ไปทำซินานี่
ไปกล่าวหาเขาก็ต้องไล่ถ้าเหมือนสอบพยานเหมือนกับสังคมทั่วไปเนี่ยก็มีการสอบพยานว่า
คนนี้เรื่องของอิสลามนี่ถ้าไม่ถึง4
ต้อง
คนแล้วไปกล่าวหาเขาเนี่ย
ก็ไม่มีผลตามผู้กรมก็ไม่มีผล
ไม่มีผล
ถึงแม้ว่าเขาทำจริงแต่ว่าไม่มีผลเพราะเนื่องจากว่าผู้กรมต้องเป็นไปตามผู้กรมของศาสนาใช้ถ่ายรูปก็ไม่ได้คลิปก็ไม่ได้เพราะมันแต่งได้มันอะไรได้
โดนลงโทษด้วยใช่ไหม ครับผม ไม่ได้ ครับครับผมนะฮะ
อันนี้ต้องระวังนะถ้าไปใส่ร้ายคนอื่นแล้วไปกล่าวหาคนอื่นแล้วเขาไม่เป็นเราเป็นเองซึ่งหนักมากนะครับ
ครับใช่ ครับ คุณนาทวี นะครับพี่น้องถ้ามีคำถาม
นาทวีนี่สงขลา
ครับ เอามาเลยนะครับไม่ต้องรอให้มันเยอะก่อนนะฮะเพราะว่าเนี่
คือทีมงานเราเนี่ยเขาจะแบบ
ย ครับผม
เซฟกระดาษไงเห็นว่าเว็บไม่ค่อยมีสตางค์
อ๋อไม่ใช่เว็บฮะ
พอ เอาของไว้
สถานี
ไม่ค่อยมีสตางค์พอ
ครับผม
หมดละนี่ถ้าขอบเขียนได้เขียนแล้ว
ครับผมจริงๆเรามีนโยบายจะเขียนทางด้านริมที่บางของกระดาษ
ก็ได้แหละ
แต่เขียนไม่ได้นะฮะ ก็ลำบากนิดนึง
อ่ะต่อนะครับ
ไว้ตังน้อย นาทวีบอกว่าอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ทั้งสอง
อิสลามครับ
ผมไม่ใช่อาจารย์นะครับทักทายก่อนละกันนะครับขออนุญาตคอมเมนต์ นิดนึง
ได้
สำหรับอาจารย์มูริด วันก่อนในผู้อาจารย์ที่มัสยิดปัตตานีตัวจริง
ครับ
ผมเคยเห็นแต่ในทีวีนึกว่าไม่ค่อยสูง มาอัพด้วยแต่อาจารย์สูงกว่าในทีวีเยอะเลย
ก็ในทีวีมันนั่งอะครับ
ครับ ครับ
ผมนี่สูง175
ครับผม
ครับพอดีเลยเป๊ะเลย
ครับผม ก็ไม่ได้
เนี่ยมันนั่งมันก็เตี้ย
ครับผม
นะครับบางคนยืนแล้วนึกว่านั่ง
ครับก็มี
ก็มี
ครับ
อ้าวทำไมยังนั่งอยู่อีกก็มี
โหนี่พี่น้องบริจาคมาอีกนะครับบริจาคจากเชียงใหม่ยาจากเราคอยรอนนะครับ
อย่างเงี้ยพี่น้องเขียนมาเราก็จะได้ประกาศให
น่ารักมากนะค้รับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ก็แจ้งมาเพื่อที่จะสร้างภาพยนตร์นบี
ครับ
พูดหน่อยอาจารย์
ได้ ก็
ภาพยนตร์
คืองี้ เราโดนสื่อนะ
ครับ
แล้วก็ใช้สื่อเนี่ยศัตรูของอิสลามเนี่ยเขาใช้สื่อในการที่จะบิดเบือนคำสอนอิสลาม เราก็มีสื่ออยู่ในมือเหมือนกัน เอาละสื่อของเราอาจจะเล็กหรืออาจจะไม่กว้างเหมือนกับสื่อของศัตรูของอิสลามนะอันนี้ผมพูดแยกชัดเจนนะครับคนที่เป็นต่างศาสนิกไม่ใช่ศัตรูเราก็มีแต่คนที่เป็นศัตรูของอิสลามเขามีสื่ออาจจะใหญ่กว่าเราไม่ใช่ประเด็นครับ
ครับ ครับ
ประเด็นนั้นคือเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างชัดเจน เรา มีทุนแค่นี้เราก็ทำแค่นี้เรามีทุนมหาศาลแล้วก็ทำให้มันใหญ่
ครับ
นะครับถ้าหากว่าเรามีเงินเป็น ร้อยร้อยล้านอย่างที่เขา รวบรวมกันที่ศัตรูของอิสลามเขารวบรวมกันแล้วก็ทำได้ครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าหากว่าเรามี20ล้าน30ล้านสมมุตินะครับเกิดได้มา เราก็ทำเท่าที่เรามีความสามารถนะฉะนั้นสื่อตรงเนี้ยก็ไปบอกกับประชาคมโลกเลยว่าเนี่ยนบีมุฮัมมัดของฉันเป็นแบบเนี้ย
ครับ ครับ
ไอ้ส่วนที่เองบอกมาเนี่ยไม่ใช่ แต่ที่เองไม่ใช่แล้วเนี่ยเราก็ต้องต่อต้านด้วยกับความเป็นคนที่เป็นอุมมะห์ซึ่ง บุคคลที่เป็นนบีบุคคลที่ได้รับการเลือกสรรคัดสรรนบีมีอีกชื่อหนึ่งคือว่ามุสตอฟา
ครับ
ผู้ที่ถูกคัดเลือก
ถูกเลิก
ให้มาเป็นแบบฉบับที่งดงาม
ครับ
นบีพูดทุกเรื่องครับ ไม่เหมือนกับไม่อยากพูดดีกว่าเมื่อนบีพูดทุกเรื่องเนี่ย คือความเกลียดชังความอิจฉาริษยามันเกิดขึ้นแน่
ครับ
เพราะไม่มีใครสมบูรณ์เท่ากับนบีอีกแล้วบนโลกดุนยานี้
ครับ ผม ไม่อยากคิดนะว่า เราจะ ไม่สามารถที่จะ ทำหนังได้
ก็ทำได้
ผมเชื่อว่าเราทำได้แล้วก็มีพี่น้องที่พร้อมจะสนับสนุน หนังเรื่องนี้เป็นหนังประวัติศาสตร์ไม่ใช่หนังของประวัติไม่ใช่หนังโบราณไม่ใช่นะฮะหนังปัจจุบันเนี่ยแหละฮะ แต่ทำเป็นประวัติศาสตร์เลยนะฮะ
ซึ่ง
ซึ่ง คนที่เป็นผู้กำกับเนี่ยเขาถึงกับขนาด มาทำให้อ่ะโดยไม่คิดอะไรอ่ะแล้วก็ เขาเนี่ยยังไม่ใช่มุสลิมอ่ะแล้วเขาจะมาทำให้อ่ะ แล้วก็เขา แต่เราไม่ม
เหมือนกับเรื่องประวัติศาสตร์นบีที่เป็นที่ของอาหรับนะที่คนเล่นเป็นฮัมซาเนี่ยซึ่งอาจารย์ไม่ได้ปัจจุบันก็ตายไปแล้ว
ีเขาแขกพอเขา โอมาชาลิฟ
ก็ตายไปแล้วฝรั่งฮะ
ก็โอมาชาลิฟ
ไม่ใช่ครับ คนที่เล่นเป็นฮัมซาห์นะครับ เสียชีวิต ใช่อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมไม่ชื่อฝรั่งอ่ะ
แล้วโอมาชาริฟไม่ดูฝรั่งเหรออาจารย์
ชารีฟ
ก็เขาเป็นฝรั่งลูกครึ่งหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นหนักคนฮอลลีวูดเลยปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่เล่นเรื่องนี้ไงโอมามุกตาไง ผมจำชื่อไม่ได้เรื่องอุมามุกตา
ครับผม
คนเดียวกันนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
คนนี้ก็ไม่ใช่มุสลิมเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าแกรับอิสลามหรือเปล่านะแต่ปัจจุบันเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ครับ นะครับก็ เนี่ยจะบอกว่า
search หาอุมามุกตาจะรู้ว่าชื่อคนนี้คือใคร
ครับผม
อุมามุกตา
ก็จะบอกว่า อะไรอ่ะ เขาเหลือแค่ว่าเราหาสตังมา
ใช่แค่นั้นเอง
ไปทำเขากำกับให้ทำให้ยิ่งใหญ่
แล้วเราต้องเขียนบทต้องอะไรทุกอย่าง
สมนะฮะ เขาทำหมด
เขาทำหมดก็ดีอ่ะ
ครับ
เพราะเขาอาเลมเรื่องนี้อยู่แล้ว
แล้วก็ เชครีดอร์จะเป็นคนให้ข้อมูลที่ละเอียดเลยนะครับเชคบอกว่าเรื่องนี้จะละเอียดมากจะทำแบบ ให้ถึงเลยนะฮะ ก็ไม่รู้จะว่าไงผมก็ยิ่งพูดก็ยิ่งเครียดกับการที่ถ้าเราไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าเราได้นะอินชาอัลลอฮ์ก็บริจาคกันมาโทรศัพท์มาบอกว่าบริจาคเพื่อที่จะทำภาพยนตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรา ครับเป็นเกียรติยศของวงศ์ตระกูลทีเดียวเชียว
แอนโทนี อะไรแอนโทนีควีนอะไรเนี่ยผม
แอนโทนีควิน
แล้วไอ้ชลีฟเลยมาจากไหนผมก็งง
โอมาชาริฟก็เป็นคนหนึ่งอาจารย์
ก็ไม่คนละเรื่องกันมั้ง
สงสัย
คนละเรื่อง คนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
ครับผม
ครับคนนี้แหละเรื่องดี
อาจารย์เนี่ยยังไม่รู้อีกเยอะผมจะบอกว่านีลอาร์มสตรองตายแล้วนะ รู้แล้วใช่ไหมรู้แล้วใช่ไหม
แหมทำแบบเหมือนเมื่อวานเอาไป
นี่แอนโทนีควิน
นี่แหละ
นะ
เสียชีวิตไปละเล่นสองเรื่อง ก็ผมว่าก็น่าอะไรได้อะไรไปเยอะแหละ
ครับ
นะครับแล้วมีข่าวว่าดาราฮอลลีวูดระดับพระเอกนะสนใจอิสลามอยู่ เพราะฉะนั้นอ่านผัดผาดเลยนะผมไม่ได้สนใจ
ครับ
จำชื่อไม่ได้แต่เป็นระดับพระเอกฮอลลีวูดนะ
ครับ
ครับสนใจอิสลามอยู่
ถึงเวลาที่เราต้องสู้กลับแล้วล่ะแต่สู้ด้วยอัคราของมุสลิมสู้ด้วยความเป็นจริยวัตรที่สวยงามของมุสลิม
แน่นอน คือให้เห็นว่าการที่เราแสดงความดุเดือดหรือว่าไม่พอใจเนี่ยเป็นอัคราของมุสลิมในรูปแบบหนึ่ง
รูปแบบหนึ่ง
คือพอนบีถูก เหยียดหยามมาแล้วก็นั่งหงองไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ไม่ได้
แต่อีกอัคลักษณ์หนึ่งมารยาทหนึ่งก็คือเราก็ชี้แจงในส่วนที่มันเป็นความ
ต้อง ครับ
ถูกว่าอิสลามเนี่ยนบีมาเป็นไง1 2 3 4 5เนี่ยเขาเรียกว่ามันต้องมีหลายมุมอ่ะ
มุสลิมไทย
.com
สามารถที่จะสร้าง หนังสักเรื่องได้ไหมเขา มีคนที่ยังไม่ได้รับอิสลามเนี่ยนะเป็นผู้กำกับใหญ่จะมาสร้างให้แล้วอ่ะ ก็เหลือมารวมกันนะก็อินชาอัลลอฮ์รอนะผมเชื่อ
ไม่ที่เขารู้ไหมที่เขาสร้างหนังใหญ่ๆกันเนี่ยนะครับ เขาใช้เงินทุนจากกองกลางนะฮะ
ครับ
ที่เอ่ยชื่อมาตะกี้ไม่ต้องเอ่ยชื่อซ้ำมันนะครับ
ครับ
แต่เขาทำได้นะครับ
ทำไมเขาทำได้ล่ะ
เอาต่อครับ
เอา อาจารย์คุณอาริตาบอกว่ายังไม่ได้รับดีวีดีนรกกับสวรรค์เลย
ก่อนเบรกเนี่ย โอ้โห
นะครับต่อผมเดี๋ยวผมทวงให้นะ
คนที่ร่วมบรินะเอา หินนะใจกันหินอ่อน มาประมูลนะครับแล้วก็ประมูลกันไปแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ยกมาให้จากตากเลยนะ สุดยอดมากนะครับ
ครับผมแก้ขับรถมาครับผม
จังหวัดตากเนี่ย ผมไปอ่านประวัตินะ ชื่อตามนั้นเลยประวัติตาก
อะไร
ตามนั้นเลย
ชื่อตาก
ตากเนี่ยตอเต่าสระอากอไก่
แล้วก็
เป็นจังหวัดที่แห้งแล้งในอดีตเขาว่านะ
มันทำไม
มันไม่มีอะไรละครับก็บอกชื่อว่าที่มาของจังหวัดตากเนี่ยก็คือในยุคนั้นเนี่ยเป็นจังหวัดเนี่ย จะมี ไม่ค่อยที่จะชุ่มชื้น แห้งแล้ง
อ๋อชื่อนี้เลยนะ
ชื่อนี้เลยแล้วก็เหมือนกับว่าจังหวัดนี้มันถูกตากด้วยแดด
อ๋อครับผม
ก็เลยชื่อจังหวัดตาก อันนี้สาเฮียครับเพราะว่าไปอ่านประวัติมา
ครับคำถามของคุณอาลีตากเดี๋ยวเราจะมาอ่านในช่วงถัดไป
อ่านไปก่อนนี่แล้วตอบ
เอาละทันไหมอีก4 นาทีใช่ป่ะ เราจะเบรกใช่ไหม
ก็อ่านก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาตอบให้พี่น้องน้ำลายไหล
เอางั้นเหรอโอ้โหได้เลย นะฮะอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์มุริดคุณฮุเซนฝากคำถามเลยนะครับ
อุสลามสวัสดี ครับ
ผมได้ว่าจ้างชายมุสลิมคนหนึ่ง
อืม
ทำงานรับเหมาทาสีบ้าน
อืม
เป็นเงิน 30,000 บาท
อืม
เขาเคยคุยให้ผมฟังว่าเขาอยู่กับลูกชายคนเดียวซึ่งติดยาติดเหล้า
อืม
ชอบแอบขโมยเงินไปซื้อยาเสพติด
อืม
หรือเหล้าเป็นประจำโดยไม่ทำงานทำการ ชายคนนี้ได้รับเหมางานผมจนเสร็จผมจ่ายค่าแรงเขาไปแต่เขาขอฝากเงินไว้ที่ผมก่อน 20,000 โดยเบิกเอาไปแค่10,000 เดียวเขา ให้เหตุผลว่ากลัวลูกรู้ว่าเขามีเงินก็จะแย่งเอาไปซื้อยาเหล้าเสพ
อ่า อืม
ถ้าต้องการจะให้ถ้าต้องการจะใช้จะมาเบิกเอาทีละน้อยแต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่ติดต่อกลับมาเลยและไม่กลับมาด้วยเป็นเวลาปีกว่าแล้ว ผมพยายามสอบถามหาตัวเขาจนทราบว่าเขาประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิตไปแล้วจะต้องทำอย่างไรกับเงินจำนวนนี้ล่ะจะเอาไปให้ลูกชายเขาหรืออย่างไรดีครับ
ยังไม่ตอบ
เดี๋ยวกลับมาถึงจะตอบนะครับ
ฉะนั้นพี่น้องตอนนี้อยากเข้าห้องน้ำอยากไปกินอะไรรีบไปซื้อที่เซเว่นก่อน
คน รีบเลยเซเว่นถ้าไม่มีล่ะ
แล้วกลับมา ไม่มีก็เลยไปหน่อยไปซื้อท็อปไปซื้ออะไรก็ได้
เลยไปหน่อย ครับผมเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็มาตอบคำถามของคุณอาริตะครับจริงไหมที่มีคนบอกว่าห้ามสามีภรรยามีอะไรกัน
ครับ
ในคืนวันที่1และวันที่15ของทุกๆเดือนการจับมือให้สลามควรจับ1ข้างหรือ2ข้าง
ครับ ถ้าหากว่าสิ่งนี้ห้ามทำนั้นห้ามทำอ้าวแสดงว่าต้องมีหลักฐานห้าม
ถูก
ขอหลักฐาน